มีข่าวไหมคะเดี๋ยวมีคนเขาบอกว่าทางฮุนเซนอะแอบตั้งกล้องจะแบบบันทึกทุกอย่างที่เป็นเหตุการณ์แล้วจะ
ใช่
edit ฉับพลันโพสต์ไปทั่วโลกอย่างแบบ
ใช่
เขาเตรียมอยู่แล้วฮะ
in a minute
ก็ถึงบอกว่าวันนี้ทุกคนอย่าตามแผนฮุนเซนค่ะ ขอร้องเลยค่ะวันนี้ฮุนเซนกำลังทำอะไรอยู่เราต้องรู้ทันมันค่ะขอใช้คำนี้แล้วนะไม่ให้เกียรติผู้นำแล้ว
เขาปั่น เขาปั่นเขาปั่น
เขาปั่นแล้ว
บอกว่าอย่าทำตามแผนฮุนเซนต้องทำอะไรคะนั่งเฉยๆให้เขาเอาหินฟาดหัวงั้นเหรอคะ
แล้ว อันนั้นเป็นหน้าที่ทหาร
อันนี้เรารัฐบาล ต้องยื่น ไม้ตายเขาเรียกอะไรนะ โนติสอะเส้นตายให้กัมพูชาเหมือนมันที่ยื่นมาที่10วันนี้แต่เส้นตายที่ว่าคือมีแผนบริการสันติภาพบอกทรัมป์บอกมาครองบอกสีจิ้นผิงให้มันจบไง
อาเดียนถาม10 ตุลาคมบอกไปแล้วแผนอพยพก็ไม่ทำขนคนมารอสรุปแล้วเขาไม่สนใจนะคะกฎอัยการศึก10 ตุลาเขาก็ไม่สนเขาไม่สนอะไรเลยแล้วเราก็นั่งรอ
เขาไม่สนเนี่ยเพราะเราทำระดับเล็กไงระดับแค่จังหวัดระดับแค่ทหารแต่ถ้าเป็นภาพใหญ่เนี่ยแล้วต่างประเทศก็คือพูดว่าอย่างทรัมป์ก็บอกว่าแผนนี้ดีพูดแค่คำนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าฮุนเซนแมวเราลบได้ ถ้าลบมันจบแค่ภายใน10 วัน
เรียนแปลกใจนะคะเราถูกเพื่อนบ้านรังแกขนาดนี้เราต้องรอประเทศมหาอำนาจ มารับรู้ว่าเราจะต้องป้องกันตัวเองเรียนแปลกใจนะนี่มันโลกใบนี้หรืออะไรคะ
มัน มีประเด็นที่ฮุนเซนเขาอยากได้ซึ่งเขาแพ้อยู่แล้วนะเขาอยากกลับไป
ค่ะ
UNSC เพื่อจะบอกว่าที่มาบอกทวิภาคีเนี่ยไม่สำเร็จมันยังทะเลาะกันอยู่ขอกลับไปได้ไหมแล้วเป็น UNSC ช่วยส่งไปศาลโลกจะได้จบซึ่งเราก็ไม่ได้ไปอยู่แล้วนะแต่เขาขอว่าประเทศไทยไม่ยอมไปขึ้นศาลโลกเท่ากับแพ้เขาแล้วก็รักษาบัลลังก์คนจะตายทหารจะเสียชีวิตเขาไม่สนใจ
ค่ะ
เขาไม่สนใจเขา
ค่ะ
เขาขอแค่บัลลังก์เขา
ต้องการจะครองบัลลังก์ของเขาเพื่อการเมืองของเขาต่อไปเขาเป้าหมายเขาอยู่แค่นั้น
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ